มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เปิดโครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ เมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ที่โรงเรียนจิตอาสามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ โดยมีศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองสกลนคร ได้ร่วมกับมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า จัดโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการต่างๆอย่างต่อเนื่องนอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียนปกติ แนวทางที่สามารถเสริมสร้างความรู้พัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างแรงจูงใจแก่นักศึกษา มีกิจกรรมหลากหลาย เนื้อหาที่สามารถกระตุ้นให้นักศึกษาสนใจการเรียนรู้ เกิดทักษะทางด้านความรู้ความเข้าใจ และเจตคติที่ดี มีทหารกองประจำการจากกรมทหารราบที่ สาม กองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สาม และมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าสิบ นาย ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน